สวัสดีครับ มีเพื่อนๆถามว่าร้านของผมนั้น ชงกาแฟโมก้าพอตนั้น tamp ไหม ของผม tamp นะครับ ของผม tamp นะครับ คนอื่นไม่ tamp tamp หรือไม่ tamp ไม่รู้ แต่ว่าผม tamp ใครจะทำตามหรือจะไม่ทำตามก็ได้นะครับ แต่ผม tamp ครับ ทีนี้การ tamp เนี่ย ครับ มันก็จะมีตัวนี้ตัว dosing นะครับ dosing ใส่ แบบนี้ แบบนี้นะครับ dosing ใส่ตรงนี้ เวลาได้กาแฟมาแล้วก็ เนี่ยตัว tamper นะครับ tamp แบบนี้เลย นะครับ นี่ครับ tamp เลยนี่ครับมันก็จะ tamp ได้พอดีนี่ครับ มันก็จะ tamp ได้พอดี แต่เพื่อนๆ จะเอาไป tamp ในแบบเป็นกรวยธรรมดา ของหม้อจีนนะครับ มันจะ tamp ไม่ได้ นะครับ มันจะ tamp ไม่ได้ก็คือ ตัวนี้มันเป็น ตัว tamp ที่ขนาดนั้นเป็นของหม้อลุงนะครับ ของหม้อจีนมันจะเข้าไม่ได้นี่ฮะ มันจะเข้าไม่ได้ มันจะเข้าไม่ได้เห็นไหม มันจะเล็กกว่า มันจะไม่เหมือนหม้อลุง หม้อลุงมันจะเข้าได้ เห็นไหม เข้าได้สุดเลย เห็นไหมครับ นี่ เพื่อนๆสั่งไปถ้าเป็นกรวยของหม้อลุง เพื่อนๆก็สามารถ tamp ได้ใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของ หม้อจีนนะครับ ก็จะเข้าไม่ได้ จะ tamp ไม่ได้ มันก็จะได้กดแค่ผิวผืน นะครับ มันจะ กดไม่ได้ หน้าสม่ำเสมอเหมือนหม้อ กรวยของหม้อลุง นี่เห็นไหม โอเคไหมครับ กาแฟชงกาแฟไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ใครจะ tamp หรือไม่ tamp ก็ได้นะครับ ไม่ได้บังคับกัน จะไม่แบบว่าเฮ้ยกาแฟโมก้าพอต ไม่ต้อง tamp แค่ปาดเรียกก็พอ ใครจะทำแบบนั้นก็ได้นะครับ แต่ผม tamp นะครับ เอาง่ายๆนะครับ ของผมสูตรผม ไม่จำเป็นต้องไปเหมือนใครครับ ลองคิดดูลองทำแล้วก็ลอง แดปใช้ครับ เพราะว่ากาแฟมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้ว เราจะ ทำแบบไหนก็ได้นะครับ สามารถทำได้เลย ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ใครจะ tamp ไม่ tamp ก็ไม่เป็นไร นะครับ เพื่อนๆก็กดดูคลิปของผมที่เคยลงไว้ก่อนหน้านั้นก็ได้นะครับ ไปดูว่าถ้าเราแทมปุ๊บกาแฟมันไหลออกมาแบบไหน ไหลดีไหมนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ก็แค่อยากมาแชร์เทคนิค ของร้านเราแค่นั้นเองนะครับว่า ผมใช้หม้อจีน แต่ไส้ในเป็นหม้อลุงหม้ออิตาลีนะครับนี่ แล้วก็มีตัว dosing นะครับ ครอบไว้อย่างนี้ เวลาเทกาแฟก็ใส่ปุ๊บพอใส่เสร็จปุ๊บก็ แทมลงแบบนี้ นะครับนี่เห็นไหม ง่ายๆครับ ปรึกษา สอบถามเรื่องหม้อมอคค่าพอต เรื่องเมล็ดกาแฟเรื่อง product ต่างๆได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาฟรีสูตรก็ให้ไปฟรี ใครได้สูตรไปปุ๊บได้กาแฟผมไปปั๊บจะไปเป็นสูตรของตัวเองก็ได้จะเพิ่มปริมาณจะลดปริมาณเพิ่มนมผสมก็ได้เลยนะครับ เอาดึง detail ของทางร้านใครร้านมันออกมาแค่นั้นเองครับเพื่อนๆสิ่งที่ดีที่สุดก็คือตัว วัตถุดิบกาแฟของเราดีไหม ถ้ากาแฟของเราดีก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะครับแล้วก็ส่วนที่2ก็คือคนขับของเรา น้ำกาแฟไหลออกมาดีหรือเปล่า สกัดออกมาดีหรือเปล่าหมุนหม้อแน่นไหมตรงนี้ก็เพื่อนๆก็คอยปรับกัน นะครับ ค่อยๆปรับค่อยๆไปเรื่อยๆชงบ่อยๆสกัดบ่อยๆเดี๋ยวเราก็จะรู้จังหวะของเขาเอง นะครับกว่าผมจะมาสกัดกาแฟให้น้ำมันไหลออกมาแบบ smooth นั้นผมก็ ผ่านมาหลายเตาหลายหม้อ นะครับ หลายเวลาหลายวันหลายเดือนนะครับกว่าจะออกมาเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับจะแบบว่า ทำปุ๊บเป็นปั๊บเลย มันยากครับแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะครับครั้งที่1ดีครั้งที่2ดีขึ้นครั้งที่3ดีกว่าครั้งที่4ก็ดียิ่งขึ้นไปครับมันก็จะเป็น step แบบนี้นะครับเพื่อนๆฝึกบ่อยๆครับชงบ่อยๆชิมบ่อยๆครับเราจะได้รู้ว่าโดสกาแฟของเราในการสกัดแต่ละครั้งนั้นออกมาดีแค่ไหนนะครับ โอเคไหมครับ เรื่องหม้อก็ปรึกษาผมได้นะครับเรื่องกาแฟก็สามารถปรึกษาผมได้นะครับสามารถ แนะนำให้เพื่อนๆได้ตลอดนะครับถ้าว่างนะครับถ้าตอบทันถ้าไม่ติดหน้าร้านก็จะมาตอบเพื่อนๆ อาจจะตอบช้าหน่อยก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับเพราะว่าบางทีก็ติดหน้าร้านเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ นี่ครับผมก็ไม่อยากจะให้มันหายไปจากผมผมก็จะมาถ่ายทอดให้เพื่อนๆ คือการให้ที่ดีสุดคือการให้ความรู้นะครับแล้วเพื่อนๆได้ความรู้ก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์แค่นั้นเองนะครับ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย